เลี้ยงพื้นที่สาธารณะนะเลี้ยงได้พี่น้อง แต่พี่น้องต้องระวังอยู่สองสิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกๆท่านเด้อครับคลิปนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมาเลี้ยงงัวนำคูห้วยครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่1ครับพฤษภาคม 2565เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หญ้าอันที่ปลูกไว้ก็พอมีดอกพี่น้อง แต่ว่าก็อยากให้เขามากินหญ้าธรรมชาติครับมันหลายครับนำคูห้วยครับมันเป็นที่คูห้วยมันก็ พอเลี้ยงได้ครับ ก็พอเลี้ยงครับก็หญ้าธรรมชาติก็มีหญ้าปลูกเราก็มีจั่งซี้ครับ อันนี้สำหรับ ผู้มี พื้นที่หน่อยนะครับอยากเลี้ยงครับคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องครับมา เบิ่งในการเลี้ยงแบบบ่มีที่เราสิเลี้ยงจั่งใดสิแม่นบ่ครับ ก็เลี้ยงนำคูห้วยครับที่พื้นที่สาธารณะเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลี้ยงไปแล้วพี่น้อง หญ้าปลูกเราก็มีหญ้าธรรมชาติเราก็มีครับก็ผสมปนเปกันไปได้ครับ ว่าแต่เขาอิ่มนะครับพี่น้อง ก็พอไปพอมาครับเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้นะครับถ้าอยากเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งสำคัญนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมาเลี้ยงนำคูห้วยจั่งซี้ครับ เลี้ยงหรือว่า อยู่นำไร่นำนาคือกันครับสิ่งที่พี่น้องต้องระวังก็คือ เหลือกแมวครับ ซุมเป็นเหลือกครับซุมเป็นเหลือกเป็นแมงวันครับ มันกัดกินครับมันเฮ็ดให้เป็นโรคพยาธิภายนอกนะครับหรือว่ามันก็สินำโรคนะครับพี่น้อง โรค lumpy skin จากตัวอื่นครับมาสู่คอกงัวเราก็ได้ครับถ้า พี่น้องก็ต้องย่างเลาะครับ เพราะว่างัวเรามันบ่แคระเพราะงัวเราอยู่นำเราตลอดมันบ่แคระดอกพี่น้อง ครับมันบ่แคระถ้าพี่น้องเจอก็ ฆ่าเด้อพี่น้องเด้อครับแมงวัน ครับแมงวัน ตีนำขานี่ครับ ไล่มันนำครับ ก็ตีก็ฆ่าให้กันนำนะครับเพราะว่า มันก็สิเป็นการ ป้องกันอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ป้องกัน โรคนะครับโรคจากตัวอื่นมาติดต่องัวเราจั่งซี้นะครับเบิ่งมันก็มีเราก็ฆ่าเด้อพี่น้องเด้อแม่นว่า เลี้ยงซื่อๆเลี้ยงล้าๆครับเลี้ยง ไปพอมันแล้วสุกครับ ก็หมั่นสังเกตนะครับถ้ามี เหลือกครับมีเหลือกแมวแหน่เหลือกอันซุมบักใหญ่ๆจั่งซี้ เราก็ต้อง บ่เอาเกิบฟาดก็เอาไม้แสตีบ่ให้มันกัดงัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำเขาพุ้นลูก หญ้าค่อยหลายแล้ว ไปพุ้นเด้อ หันหน้าขึ้นไป ขึ้นไปพุ้น ขึ้นไป นะพี่น้อง แมงวัน ไป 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 หมุน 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 เออ ไล่ขึ้นไป ครับพี่น้อง คันพี่น้องนะครับ มือใหม่ท่านอยากเลี้ยงงัวนะครับ ก็สามารถเฮ็ดได้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นมือใหม่มือเก่าครับ ขอแค่มีพื้นที่ครับ พื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ พี่น้อง นำคูห้วยครับ คูห้วย คูสาครับ พื้นที่สาธารณะทั่วๆ ไปนะครับ ขอแค่ไทบ้านไทเมืองบ่หวงนะครับ เป็นที่สาธารณะครับ ทั่วไปได้เบิดนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเลี้ยงงัวแบบนี้นะครับพี่น้อง ข้อสำคัญนะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงนำคูห้วยครับ หรือว่าพื้นที่ว่างเปล่าครับ ของที่บ่แม่นของพี่น้องนะครับ พี่น้องพึงระวังข้อหนึ่งนะครับเด้อ ก็คือยานะครับ อย่าเอามาเลี้ยงหลังจากที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ หรือว่าให้พี่น้องสังเกตดีๆ ก่อนครับว่าหญ้าหม่องนั้นเป็นจั่งใดครับ มันอาจสิหงอยสิเหงาว่า หรือสิมันยังซื่นอยู่ครับ หลังจากฉีดมื้อสองมื้อ ถ้าว่าแม่นเผาไหม้เด้อพี่น้อง หญ้ามันก็สิซื่นครับ ถ้าเป็นระบบดูดซึมเด้อพี่น้องเด้อ ระบบดูดซึมนี่ก็สิประมาณจักเดือนพุ้นล่ะพี่น้อง หญ้าค่อยสิตายนะครับ มันอาจสิเห็นผลช้าแหน่นะครับ ถ้าว่าเฮาไปกินนี่ก็รับรองเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากเว้าครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับ เบิ่งดีๆ ก่อนนะครับ ถ้าอยากเอามาเลี้ยงในพื้นที่สาธารณะครับ พื้นที่ว่างเปล่านะครับ หรือว่าพื้นที่เพิ่นมีเจ้าของครับ เพิ่นอาจสิฉีดยานะครับ ให้พี่น้องถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเพิ่นฉีดยาบ่นะครับ พี่น้อง ผมก็เป็นห่วงครับ ที่พี่น้องชาวงัวทุกคนนะครับ เด้อพี่น้อง ถามเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วก็อยากบอกพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องท่านใดก็ครับ สนใจที่สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เลี้ยงได้ทุกคนล่ะครับ เลี้ยงได้ทุกหม่องนะครับ บ่ว่าสิเป็นพื้นที่น้อยพื้นที่หลายครับ ขอแค่เฮามีใจรักนะครับ อยากเลี้ยงเขาครับ อยากเลี้ยงเขาเพื่อเป็นทุนเป็นฮอนครับ เป็นทุนเป็นฮอนหรือเป็นการค้าขายนะครับ เลี้ยงได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่น้องเข้ามาชมแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นี้นะครับ ได้เติบโตไปนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ